สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนเรื่องแรงที่กระทำกับลวดตัวนำที่มีกระแสไหลและอยู่ในสนามแม่เหล็กค่ะ ลวดตัวนำในที่นี้ก็คือลวดตัวนำไฟฟ้า ซึ่งจะมีอิเล็กตรอนอิสระเคลื่อนที่ไปมาในลวดตัวนำค่ะ เมื่อพิจารณาลวดตัวนำทรงกระบอก อิเล็กตรอนอิสระภายในจะเคลื่อนที่ไปมาในทรงกระบอกนั้นโดยไม่มีทิศทางที่แน่นอน แต่เมื่อเราต่อลวดนี้เข้ากับความต่างศักย์ไฟฟ้า จะทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกัน หรือเกิดกระแสไฟฟ้าไหลในลวดตัวนำนั้นๆ คำถาม ถ้านำลวดตัวนำนี้ไปวางในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก จะเกิดอะไรขึ้นกับลวดตัวนำนี้ ลวดตัวนำนี้จะถูกแรงกระทำเช่นเดียวกับอนุภาคมีประจุเมื่อเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กหรือไม่ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่ากระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร คุณครูลองนำอภิปรายนะคะ ทีนี้เราลองมาพิจารณาอย่างละเอียดนะคะ เมื่ออนุภาคมีประจุเคลื่อนที่จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า โดยกระแสไฟฟ้าจะไหลในทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ของประจุบวก หรือไหลในทิศทางสวนกลับการเคลื่อนที่ของประจุลบนั่นเอง เราทราบแล้วว่า เมื่ออนุภาคประจุบวก Q เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v เข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ B จะเกิดแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กกระทำต่อประจุดังความสัมพันธ์ F เท่ากับ QV cross B ในกรณีที่มีกระแสไฟฟ้าไหลในเส้นลวดที่วางอยู่ในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก เราจะพิจารณาการไหลของกระแสไฟฟ้าว่าเป็นการเคลื่อนที่ของประจุบวก ในกรณีที่กระแสไหลไปทางซ้าย ในสนามแม่เหล็กที่พุ่งออก ให้นิ้วทั้ง 4 ชี้ไปทางทิศการไหลของกระแส แล้ววนนิ้วทั้ง 4 ไปหาสนามแม่เหล็ก นิ้วหัวแม่มือจะชี้ไปทางทิศของแรงที่กระทำต่อเส้นลวด ซึ่งในที่นี้จะมีทิศขึ้น ในทำนองเดียวกัน ถ้ากระแสไหลไปทางขวา ในสนามแม่เหล็กที่พุ่งออก แรงแม่เหล็กก็จะมีทิศลงค่ะ นักเรียนทราบมาแล้วนะคะว่าแรงแม่เหล็กมีทิศตั้งฉากกับทิศของความเร็วของอนุภาคที่วิ่งเข้ามา และตั้งฉากกับทิศของสนามแม่เหล็ก โดยมีความสัมพันธ์กันคือ F เท่ากับ QV cross B เมื่อพิจารณาอิเล็กตรอนอิสระที่เคลื่อนที่ในลวดตัวนำพื้นที่หน้าตัด A และมีความหนาแน่นอิเล็กตรอนอิสระเป็น N หรือมีจำนวน N ตัวต่อหน่วยปริมาตร ให้ประจุแต่ละตัวมีขนาดเท่ากับประจุอิเล็กตรอนคือ E เมื่อพิจารณาส่วนของลวดซึ่งยาว L เราสามารถเขียนสมการได้ว่า F เท่ากับ N L A E V cross B ในที่นี้ค่าประจุ Q ก็คือ N L A E นั่นเอง เนื่องจากกระแสที่ไหลในลวดตัวนำพื้นที่หน้าตัด A และยาว L มีค่า I เท่ากับ NEVA เราก็จะได้ว่า F เท่ากับ IL cross B โดยที่ F คือแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กที่กระทำต่อเส้นลวดที่ยาว L และมีกระแสไหล I ในที่นี้ F จะตั้งฉากกับ L และ F ก็ตั้งฉากกับ B ด้วย เนื่องจากกระแสไฟฟ้าจะไหลในทิศขนานกับลวดตัวนำ เราจึงนิยมใส่เครื่องหมายเวกเตอร์ที่ตัว L เนื่องจากกระแสไฟฟ้าเป็นปริมาณสเกลาร์ นักเรียนลองหาทิศของแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งออกที่กระทำต่อลวดตัวนำในกรณีต่อไปนี้นะคะ กรณีที่ 1 กระแสไหลไปทางซ้าย กรณีที่ 2 กระแสไหลไปทางขวา กรณีที่ 3 กระแสไหลขึ้น กรณีที่ 4 กระแสไหลลง ถ้าลวดตัวนำยาว L มีกระแส I ไหล ในทิศทางมุมเซตากับสนามแม่เหล็ก B ดังรูป พบว่าขนาดของแรงแม่เหล็กมีค่าขึ้นกับขนาดของกระแสคือ I นอกจากนั้นยังขึ้นกับความยาวของเส้นลวดตัวนำซึ่งอยู่ในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก L ขนาดของสนามแม่เหล็ก B และมุมระหว่างทิศการไหลของกระแสกับสนามแม่เหล็กคือเตตาโดยมีความสัมพันธ์ดังสมการ F เท่ากับ ILB sin เตตา ตอนนี้นะคะ นักเรียนก็ลองมาทำแบบทดสอบวัดความเข้าใจกันค่ะ ข้อ 1 ถ้ากระแสไฟฟ้าที่ไหลในลวดตัวนำมีทิศเดียวกับสนามแม่เหล็ก ลวดจะเคลื่อนที่หรือไม่ในทิศทางใด ข้อ 2 ถ้ากระแสไฟฟ้าที่ไหลในลวดตัวนำมีทิศตรงข้ามกับทิศของสนามแม่เหล็ก ลวดจะเคลื่อนที่หรือไม่ในทิศทางใด ข้อ 3 ถ้ากระแสไฟฟ้าที่ไหลในลวดตัวนำมีทิศตั้งฉากกับทิศของสนามแม่เหล็ก ลวดจะเคลื่อนที่หรือไม่ในทิศทางใด กระแสที่ไหลในลวดตัวนำนั้นจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กในทิศวนเป็นวงกลมรอบลวดตัวนำนั้นนะคะ โดยทิศทางเราหาได้จากกฎมือขวาค่ะ โดยให้นิ้วหัวแม่มือขวาแทนทิศการไหลของกระแสในลวดตัวนำนั้น นั่นคือกางมือขวาออก โดยให้นิ้วโป้งตั้งฉากกับนิ้วทั้ง4และให้นิ้วโป้งชี้ไปทางทิศการไหลของกระแส จากนั้นวนนิ้วทั้ง4รอบเส้นลวดทิศการวนของนิ้วทั้ง4นี้ก็คือทิศของสนามแม่เหล็กนั่นเอง ตัวอย่างเช่น ถ้ากระแสไหลลงให้กางมือขวาออก โดยให้นิ้วโป้งชี้ลง จากนั้นวนนิ้วทั้ง4เราก็จะได้ทิศของสนามแม่เหล็ก ซึ่งเมื่อเรามองจากด้านบนจะเห็นว่าทิศของสนามแม่เหล็กจะมีทิศวนตามเข็มนาฬิกา แต่เมื่อมองจากด้านล่างคือมองจากทางนิ้วโป้ง เราจะเห็นว่าสนามแม่เหล็กจะมีทิศทวนเข็มนาฬิกานั่นเอง หรือถ้าเรามองจากด้านหน้าคือด้านหลังมือของเรา จะพบว่าสนามแม่เหล็กที่ตำแหน่ง P จะมีทิศพุ่งเข้า ส่วนสนามแม่เหล็กที่ตำแหน่ง Q จะมีทิศพุ่งออก ในกรณีนี้นักเรียนจะเห็นว่าทิศของสนามแม่เหล็กนั้นเปลี่ยนไปตามตำแหน่งที่เราสนใจ และขึ้นกับการมองเช่นกัน ลองพิจารณาในกรณีที่กระแสไหลขึ้น เราจะให้นิ้วโป้งชี้ขึ้น นิ้วทั้ง 4 จะวนตามทิศการไหลวนของสนามแม่เหล็ก เราจะพบว่าที่ตำแหน่ง P สนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งออก และที่ตำแหน่ง Q สนามแม่เหล็กจะมีทิศพุ่งเข้าค่ะ แรงที่กระทำต่อลวด2เส้นที่วางขนานกันและมีกระแสไฟฟ้าไหล เมื่อวางเส้นลวดตัวนำสองเส้นขนานกันและให้กระแสไหลในทิศเดียวกัน หรือกระแสไหลในทิศสวนทางกันจะเกิดอะไรขึ้น พิจารณากรณีที่1นะคะ กระแสไหลในทิศเดียวกัน เมื่อลวดสองเส้นวางขนานกัน ให้กระแสไหลในทิศเดียวกันดังรูป เมื่อเราพิจารณาลวดเส้น A กระแสไหลในลวดเส้น A จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กพุ่งลงในบริเวณที่อยู่ทางด้านขวาของเส้นลวด A ส่วนเส้นลวด B ขณะนั้นจะอยู่ในสนามแม่เหล็กพุ่งลงที่มาจากเส้นลวด A นั่นเอง ดังนั้นเส้นลวด B จึงถูกแรงกระทำในทิศพุ่งเข้าหาเส้นลวด A ดังรูป ในทำนองเดียวกัน เมื่อพิจารณาเส้นลวด B กระแสในเส้นลวด B จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กพุ่งขึ้นในบริเวณที่อยู่เหนือเส้นลวด B นั่นคือเส้นลวด A อยู่ในสนามแม่เหล็กที่พุ่งขึ้นที่มาจากเส้นลวด B นั่นเอง ดังนั้นเส้นลวด A จะถูกแรงกระทำในที่พุ่งเข้าหาเส้นลวด B ดังรูป เราจึงเห็นว่าลวด A จะดึงลวด B ด้วยแรง FBA ในขณะที่ลวด B ดึงลวด A ด้วยแรง FAB แรงทั้งสองนี้มีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศตรงข้าม และเป็นแรงคู่กิริยาปฏิกิริยาตามกฎข้อ 3 ของนิวตัน ดังนั้นลวดทั้งสองจึงดูดกัน คำถาม นักเรียนลองพิจารณากรณีที่กระแสไหลในทิศตรงข้ามกันนะคะ ลองพิจารณาดูว่าแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อเส้นลวดทั้งสองนี้จะเป็นอย่างไร จากทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสำหรับลวดตัวนำยาว L มีกระแส I ไหล เมื่อวางอยู่ในบริเวณซึ่งมีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ B จะถูกแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กกระทำดังความสัมพันธ์ F เท่ากับ IL cross B โดยเราสามารถหาทิศได้จากกฎของมือขวาค่ะ นอกจากนั้นกระแสที่ไหลในลวดตัวนำจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กวนเป็นวงกลมรอบลวดตัวนำด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อให้กระแสไหลในลวดตัวนำสองเส้นที่วางขนานกัน ลวดตัวนำเส้นหนึ่งจึงอยู่ในสนามแม่เหล็กของลวดตัวนำอีกเส้น จึงมีแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กกระทำ ลวดทั้งสองเส้นจึงออกแรงกระทำซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นไปตามกฎข้อที่ 3 ของนิวตันค่ะ